เรากำลังพูดถึงข้อดีต่างๆในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ นมแม่นั้นมีสารอาหารที่จำเป็น เช่น ดี เอช เอ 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 และนิวคลีโอไทด์ รวมถึงสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างเซลล์สมอง เส้นใยประสาท แล้วก็จอประสาทตา และก็ไม่ใช่ลูกเท่านั้นที่ได้ประโยชน์นะคะ คุณแม่ก็ยังได้ผลดีของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ด้วยค่ะ โดยลดโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านม ลดการสึกกร่อนของกระดูก และก็โรคกระดูกพรุนค่ะ และที่สำคัญค่ะ กุมารแพทย์จากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ยังกล่าวไว้ในงานเสวนารวมพลังช่วยเด็กไทยให้ได้กินนมแม่ ตอนนมแม่สู้โรค ณ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีว่า ทารกที่กินน้ำนมแม่ยังได้รับภูมิต้านทานให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ มากกว่าทารกที่กินนมผสมอีกด้วย อาทิ การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โรคติดเชื้อทางเดินอาหาร และมีโอกาสป่วยเป็นโรคท้องเสียในระยะขวบปีแรกน้อยลง เพราะในน้ำนมแม่มีสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของเยื่อบุทางเดินอาหาร สามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคผื่นภูมิแพ้ และลดโอกาสการเป็นโรคหืดหอบ รวมทั้งลดปัญหาการเกิดโรคแพ้โปรตีนจากนมวัวด้วยค่ะ พักชมสาระดีๆจากรายการก่อนแล้วกลับมาคุยกันต่อนะคะ